สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจอิ่มใจที่ได้สู้ทุกๆท่านนะครับ มีใครเข้ามาบ้างหรือยัง <laughs> นะ เดี๋ยว อันหนึ่งนะครับอ่ามาแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกา เกือบจะ แปดนาทีแล้วกันเกือบสิบเอาแปดนาทีแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมป้อมประนอมนะครับก็อยู่ถนนเอกชัย หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าแยกวัดสิงห์นะครับ ไม่ใช่แยกวัดใจนะครับแยกวัดสิงห์ อยู่เยื้องๆกับ ศาลอาญาธนบุรีนะครับผมป้อมประนอมก็ได้ขับรถผ่านมานะครับเจอจราจรตำรวจสน.บางขุนเทียนนะครับยืนดักอะไรกันก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาเร่งด่วนอะไรนะครับเป็น สิบสี่นาฬิกาเสียเองนะครับเห็นยืนดัก อยู่ นะครับ นะ นี่นี่นี่ขาประจำเลยนะ ขาประจำ ขาประจำเขาจะยืนยืนยืนดักประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณตรง ตรงนี้นะครับ เห็นไหม อ่าการจราจรก็ไม่ค่อยก็ไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่นะครับ ยืนดักกันอยู่ตรงนี้คนละมุมนะครับนี่เป็นภาพแบบ สดๆนะครับณตอนนี้นะ การจราจรอ่าเจอรถ อ่าพอพอผมไปแล้วก็ ยังไม่ไปนะครับ แน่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 มากับ มากับพี่ตลารักทองสุขนักรบด่านเถื่อนเรานะครับ ชั้นแนวหน้านะครับ
ไปแล้วเหรอ
เป็นไงพี่พี่ธนรักษ์เห็น อะไรบ้าง มาพื้นที่แถวนี้มาวันนี้มาไกลนะครับผม
โอ้มาไกลมาไกลครับ
มาจากไหนอะเมื่อกี้นี้ ไม่ได้นัดกันนะกับพี่ธน
ไม่ได้นัดกันไม่นัดกันครับบังเอิญมาเจอกันเฉย
ผมมาส่งลูกค้าอยู่ ประมาณเอกชัยซอยห้านะพอดีพี่เขามาส่งที่ไหนเมื่อกี้นี้ ส่งลูกค้าที่ไหนเมื่อกี้นี้
มาส่งลูกค้าที่แถวบางบอนครับ
ทำดีหน่อยทำดีหน่อยนะนะเด้อเด้อ
บางบอนเออทำทำดีเลย
เด้อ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 นี่นี่ถ้าถ้าถ้าคุณทำแบบนี้จะได้ใจประชาชน
ครับ
ถ้าถ้าคุณทำแบบนี้จะได้ใจประชาชนนะ
เออ
เอาคนแก่ข้ามถนนแบบนี้นะครับ ดีนะ
ดีครับดีครับ
อ่าดีถ้าถ้าทำแบบนี้ดีเราสนับสนุนนะครับตำรวจทำทำดี นะ ทำถูกก็ทำไปนะเราที่ที่เรามาเนี่ยที่เรามาเนี่ยเรา เราไม่ใช่ว่าจะมาแบบ มาป่วนนะเอาจริงๆ
ครับใช่
ถ้าคุณทำดีมันก็ ออกไปในรูปแบบที่ดีนะ
ครับ
นะ แต่สิ่งที่ตำรวจทำถ้าเกิดอุบัติเหตุคุณก็ต้องไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าประชาชนเขาเดือดร้อนในการที่คุณมาโบกหรือมาดักทำให้ รถ เกิดอุบัติเหตุแบบนี้คุณก็ต้องรับเอาอีกในส่วนหนึ่งเพราะว่าคุณไม่ได้ตั้งด่าน นะคุณมายืนดัก มาดักอยู่แบบนี้แล้วก็มีอีก อีกนายหนึ่งนะครับเขา ไม่รู้ว่าเขาไปหรือยังนะอยู่ตรง อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเขาจะยืนเขาจะยืนอยู่แบบ
อ๋อ
เห็นไหม ตำรวจนายนี้เขาจะมีที่ล็อกล้อด้วยนะอย่าไปล็อกอย่าอย่าไปจอด อย่าไปจอดซีซัวนะเอออย่าไปจอดซีซัวนะไม่งั้นคุณโดน คุณโดนล็อกล้อแน่นอนนะครับณตอนนี้ นะ การจราจรเป็นยังไงพี่ธนารักษ์ตอนนี้การจราจร
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้กักรถครับงานจราจรก็ไปได้ดีอยู่ครับถ้ายังไม่กักรถนะ การจราจรมันก็เคลื่อนตัวไปตามธรรมชาติของมันก็รถไม่ติดนะครับถ้าเกิดกักรถเมื่อไหร่มันก็จะติดทันทีนะครับ ครับ ดูสภาพการจราจรมันเคลื่อนตัวไม่ได้ปกติครับไม่ได้ติด ถ้าเขาไม่กักรถนะครับ ถ้าไม่เรียกหยุดรถก็จะไม่ติดหรอกครับเนี่ยสภาพการจราจรก็คล่องตัว ซ้ายขวาเขาก็ใช้ธรรมชาติของเขาครับเขาสามารถ เข้าออกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เองครับโดยโดยโดยไม่ต้องการเจ้าหน้าที่มาโบกนะครับเนี่ยครับ คนขับรถเขาจะรู้หน้าที่ของเขาดีครับ เขาจะ
เนี่ยเนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยถ้าถ้าเราไม่มามาไล่เนี่ย คุณคิดว่าจะเหลือไหม
ไม่เหลือครับเขาดักอยู่แล้ว
อ่ะ ผมจะให้พี่ธนรักษ์ฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับที่ในย่านบางบอนนะครับได้รับรู้ได้รับกฎหมายนะครับว่าการที่ไม่ เอารณรงค์แล้วกัน ให้คนไม่ทำผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าในส่วนหนึ่งกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเราเนี่ยไม่แน่คือ ไม่สนับสนุนให้ใครกระทำความผิดอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะพี่ก็ประชาสัมพันธ์แล้วกันให้ประชาชนยังไง
ครับ เอ่อก็ บอก ประชาชนเราครับให้อย่าทำผิดกฎหมายนะครับให้สวมหมวกกันน็อกนะครับคาดเข็มขัดนิรภัยการ การขับมอเตอร์ไซค์ครับ โทรศัพท์อย่าถือนะครับ ให้เก็บไว้ในกระเป๋าหรือเก็บไว้ในในในเก๊ะในอะไรครับอย่าอย่ามาถือและใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถนะครับ ผมเห็นอยู่หลายๆคันนะครับขับรถไปด้วยอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์อีกมือหนึ่งจับแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์ผมเห็นแล้วโอ้มันอันตรายมากแล้วครับช่วยกันรณรงค์นะครับมันเป็นอันตรายนะครับ
และก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็ลงด่านทุกครั้งนะครับฝากพี่น้องประชาชนนะครับที่กำลังรับชมผมป้อมประนอมและพี่ธนรักษ์ทองสุขนะครับ เรื่องหนึ่งสำคัญก็คือเรื่องต่อพรบนะครับ อย่าอย่าให้มันขาดนะครับ ผมจะลงด่านทุกครั้งหรือลงไปชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกครั้งผมก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับคนสัญจรนะครับรถยนต์รถอะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็เชิญชวนนะครับ ให้ไปดูรถของท่านว่าภาษีหมดหรือยังนะครับถ้าภาษีหมดก็รีบต่อกันนะครับมันไม่แพงนะ
ไม่ได้แพงครับไม่ได้แพง
ถ้า ถ้าไปชนเขาเนี่ยมันก็ช่วยอะไรได้เยอะใช่ไหมพี่
ครับ โอ้โหช่วยได้เยอะครับพรบรักษาเบื้องต้นได้ช่วยช่วยได้เบื้องต้นเลยครับโดย โดยโดยไม่ต้องเกี่ยงงอนกันไปโรงพยาบาลได้สบายเลยครับ รักษาที่ไหนก็ได้ให้ใกล้ที่สุดนะครับ เราใช้พรบรักษาไปก่อนนะครับ
สมมุติถ้าเสียชีวิตก็ได้ก็
ได้ครับ
ประมาณสามถึงสี่แสนมั้งถ้าไม่แน่ใจหรือไง
ถ้าเป็นฝ่ายถูกนะครับถ้าไม่ผิดนะครับได้อยู่สามแสนนะครับถ้าเป็นฝ่ายถูกเดี๋ยวนี้ขึ้นแล้วมั้งผมจำตัวเลขไม่ได้ขึ้นเป็นห้าแสนหรือเปล่านะ ผมจำตัวเลขไม่ได้ครับ
ก็เข้าไปดูเพราะว่ามันใหม่ๆเขาอาจจะอันนี้ใหม่ๆเนาะสวัสดีครับ
ครับ แต่สามแต่สามแสนได้แน่ๆครับเพราะว่าพี่ไก่เขาเคยแจ้งมาว่าได้ถึงห้าแสนนะครับเอ่อตัวใหม่ออกมานะครับผมยังไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่าลองไปดูนะครับพรบนะครับ
ก็ต้องฝากนะครับพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่า เมืองไทยนะครับ บางทีมีพายุอยู่ดีๆเป็นหน้าหนาว พายุเข้านะครับรถก็ซิ่งซะเหลือเกิน รถ ฝากพี่ๆน้องๆไรเดอร์นะครับขับรถแบบ อย่าให้มันแบบ หวาดเสียว
ใช่ครับโปรดระมัดระวังด้วย
<laughs> ระมัดระวัง เอาฝากอะไรถึงไรเดอร์อีก
ไรเดอร์เฉพาะเอ่อไรเดอร์เนี่ยครับโอ้โหผมรบกวนฝากอย่างยิ่งเลยครับฝากเยอะๆฝากอย่างมากเลยครับขับรถระมัดระวังด้วยครับ ย้อนศรเล็กๆน้อยๆก็อย่าไปทำนะครับ ไปตามกฎตามระเบียบของการจราจรครับโดยเฉพาะ ขับรถมือหนึ่งถือโทรศัพท์มืออย่าอันนี้อย่าทำนะครับโดยเด็ดขาดแล้วผมเห็นอยู่ประจำประจำครับ ฝ่าไฟแดงก็มีนะครับพวกไรเดอร์เนี่ยเห็นนะครับเห็นชัดๆจะๆนะครับ ไม่น่าจะทำนะครับ มันเปิดอุบัติเหตุได้และผิดการ ผิดต่อกฎหมายนะครับ ไม่สวมหมวกกันน็อกก็เยอะนะไรเดอร์เนี่ยไปเร็วๆๆเลยนะครับ
เก็บตังค์ไว้ไว้ซื้อข้าวดีกว่าใช่ไหมพี่
ครับใช่ใช่
ไปแล้วนายหนึ่งนะครับ โน่นไปหาไม่รู้ ไปหารถที่กระทำความผิด หรือเปล่านะนี่เราก็ไม่รู้ ตรงนี้นะครับเป็นแยกวัดสิงห์นะครับหรืออีกหนึ่งนะครับเป็นถนนกำนันแมน ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับที่ตำรวจยืนอยู่เป็นถนนเอกชัยนะครับ การจราจรก็คล่องตัวนะครับตรงนี้ คือสิบ่หมานดอกเนาะคิดว่า ใช่ไหมพี่ไม่หมานเนี่ยถ้าเรามายืนอยู่แบบนี้ไม่รู้ว่าหมานหรือเปล่า
หมานหรือเปล่าไม่น่าจะหมานนะครับไม่น่าจะหมาน
เออ เราก็ดูเราสังเกตการนะครับเราไม่ไปไป ก่อความวุ่นวายให้เจ้าหน้าที่ใดๆทั้งสิ้นนะ
ไม่ครับไม่ครับเรายืนตอนนี้เรายืนอยู่บนฟุตบาทนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เออเรายืน
ไม่ได้เกี่ยวกับพื้นผิวการ
เออดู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 ที่เรายืนนะครับเห็นไหม
จราจรนะครับ อยู่บนฟุตบาทครับ
อ่าอยู่บนฟุตบาทเราไม่ได้ไปแบบไปยืนแบบเกะกะเขานะ
ครับ
วุ่นวายอะไรเขานะ นักรบด่านเถื่อนเรา มาสังเกตการ การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ไม่ได้ไปด่าเขานะครับใครอยากไปสังเกตการอย่างพวกผมนะ ก็ได้นะครับอย่าไปด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเดี๋ยวคดีงอกใช่ไหม <laughs> หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับอันนี้หนักนะครับ
โอ้มันเข้าง่ายมากนะครับไปด่าตำรวจเนี่ย่มันเข้าง่ายมากเลย
อย่าหาทำใช ด่าด่าไม่ได้ครับ เหมือนเหมือนมีใครมาด่าเรานะครับก็ เตรียมตัวรับหมายเหมือนกันนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าด่าเฉพาะตำรวจนะครับด่าผมป้อมประนอมและก็พี่ธนรักษ์เนี่ยก็แสบด่าเหมือนกันนะครับ ถ้าเงินเยอะก็ด่านะครับแต่ถ้าเงินน้อยก็โดนบล็อกนะครับ <laughs> แล้วแต่โปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ดีพวกเราก็จัดนะครับ อ่าถ้าโปรไฟล์ไม่ดีก็เอาเอาลงถังขยะนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ เอาลงถังขยะนะครับ ตอนนี้ยังยังไม่ถึงเวลาเร่งด่วนเนาะ
ยังไม่ถึงเวลา
เวลาเร่งด่วนเขานับยังไงพี่ธนารักษ์
โอ้
เขานับยังไงบ่ายสามไหม
บ่ายสามบ่ายสามสิบห้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาถึง
บ่ายสาม อ่าบ่าย อ่า
ถึงสิบแปดนาฬิกาเลยมั้ย
อ่า
เราเร่งด่วน สิบห้าถึงสิบเจ็ดครับเร่งด่วน ประมาณนั้น
ถามว่าตรงนี้มีตำรวจเนี่ยถามว่าดีไหมนะครับในแยกนี้มันอาจจะวุ่นวายน่าดูนะครับ
ดีครับดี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 ครับดีดีดี
ดีนะไม่ใช่ว่าไม่มีพี่ๆตำรวจนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
ใช่ครับ ดีครับ
เพราะว่าตรงนี้มันถ้าไม่มีพวกพี่ๆตำรวจก็แย่เหมือนกัน เพราะว่ามัน มันแย่งกันตรงนี้มันแย่งกันไปแย่งกันมาอ่ามันแย่งกันไปมันแย่งกันมามันดีนะครับแต่แต่เวลานี้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับถ้าถ้าถ้าท่านมายืนกันอยู่แบบนี้
แย่งแย่งกันครับแย่งกัน
อาจจะ ผมกลัวนะครับที่จะเกิดอันตรายต่อพี่น้องนะครับถ้าถ้าเวลาเขาหยุดรถใช่ไหมเวลาเขาหยุดรถปุ๊บเนี่ยมันอาจจะแบบ ล้มก็ได้นะครับหรือชนท้ายชนอะไรก็ได้นะครับ
ได้ครับ แต่ถ้าไม่หยุดรถเขาเนี่ยปล่อยไปมันก็เป็นไปตามธรรมชาติครับของของของ
อ่า อ่าใช่ใช่
ประชาชนเขาใช้รถเขาถนนเขารู้อยู่แล้ว
สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมผมป้อมประนอมและก็พี่ธนรักษ์ทองสุขนะครับที่ กำลังสังเกตการการทำงานของจราจรสน.บางขุนเทียนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมทุกครั้งนะครับ ขอบคุณที่ กด
ดีดีนะชื่นชมนะตำรวจมามาทำหน้าที่ตรงนี้ดีคอยคอยดูคอยดูแล
ใช่
ความเรียบร้อยนะครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ดี
ดีครับดี
นะ ทำดีเราก็ชื่นชม
ชื่นชมครับใช่
อ่าเป็นธรรมดานะครับเราก็ไม่มีเจตนา อะไรที่จะไปว่าเขาเรามาดูว่าเขาทำอะไรกันเพราะเราผ่านมาเราไม่ได้สะดุดกลวยแต่เราเห็น เขาออกไปสั่งใช่ไหม บอดีไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเลยที่จะมากับพี่ธนารักษ์พอดีเขาก็มาส่งลูกค้าผมก็มาส่งลูกค้าได้มาจากทางเดียวกันด้วยพอดีมาเห็นก็ลง มาสังเกตการ ช่วยๆกัน
วันนี้สื่อวันนี้สื่อ
อ่า เราเราเพราะว่าเราเป็นนักรบด่านเถื่อน อ่าไม่ใช่งานของเรา แต่เราก็ต้อง <laughs> ก็ก็ต้องมาให้พี่น้องประชาชนดูนะครับการทำงานของเจ้าที่ตำรวจ อ่าโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ อืมตอนนี้เราเรามายืนอยู่จุดนี้ยังไม่เห็นมีใครที่จะ โดนเลยนะณตอนนี้นะ
ยังยังไม่มีโดนครับ
แต่ก่อนหน้านี้มีนะ
<laughs> มีครับ
อ่า
จะไปดูไหมล่ะว่ามีจริงๆ
เพราะว่าจราจรของสน.บางขุนเทียนเนี่ย เขาขยันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น จะไปดักอยู่แบบนี้อยู่ที่ สามแยกบางบอนนะครับผมก็เห็น แทบเป็นประจำนะครับยืนดักก็มีหน้าเก่าๆเนี่ยประมาณนี้นะครับอยู่ตรงป้อมอย่างนี้นะครับ ผมก็มาเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนคนทั้งโลกได้รับชมและก็ อาจจะไปถึงผบ.ตร.ก็ได้นะครับ ผลงานอันดีเด่นของสน.บางขุนเทียนนะครับท่านผบ.ตร.อาจจะอาจจะเห็นนะครับอาจจะเห็นผลงานของจราจรที่นี่นะครับ อาจจะเอาไปพิจารณาเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้นะอันนี้ผมก็ ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะสามารถเลื่อนได้ไหมเพราะว่าท่านขยันเสียเหลือเกิน นะ พวกเราก็สนับสนุนตำรวจที่ทำความดีอยู่แล้วครับไม่ สนับสนุนตำรวจที่ ทำไม่ดีนะครับ ทำดีมันภาพมันออกไปก็ดีนะครับถ้าทำดีนะ การการจราจรตอนนี้แบบคล่องตัวดีสุดๆนะครับถือว่าผมมาใช้ทางแถวนี้ ถือว่าดีเนี่ยถ้ารถแบบคล่องตัวแบบนี้ไม่มีการมาหยุดรถหยุดอะไร รถมันก็สะดวกสบายใช่ไหมพี่ธนรักษ์
ครับครับ ครับใช่ครับ โรงเรียนยังไม่เลิกก็คล่องตัวหน่อยนะครับ ถ้าเข้าเขตสี่โมงเมื่อไหร่ ก็เตรียมของ
อีกไม่นานพี่ธนรักษ์แถวนี้มันจะการจราจรจะรถติดมากเพราะว่า
โรงเรียน
เส้นทางนี้ ด้านหลังผมนะครับเป็นกำนันแม้นรถจะใช้เยอะมากเพราะว่ามันเป็นเส้นทางลัดอีกเส้นหนึ่งที่ออกถนนเอกชัยนะครับ
ใช่ครับ
และทั้งออกทั้งเข้ามันก็ติดซอยนี้มันเป็นแค่มีเลนดีเออสองเลน สลับไปกลับนะครับสองเลนต่างจากถนนเอกชัยมีทั้งหมดสี่เลน อ่าไปกับสองข้างละสองนะครับเห็นไหมครับ อืม อ่าตำรวจก็เขาก็ทำงานกันไปพวกเราก็ทำงานกันไปนะครับนักฝ่ายนักรบด่านเถื่อนก็ทำงาน
ทำงานใช่ครับ
ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้ดูว่าการทำงานที่ พี่ๆตำรวจเขาเนี่ยทำเนี่ยโปร่งใสตรวจสอบได้ไหมเนี่ยเห็นไหม เรา เราไม่ได้มากดดันเจ้าหน้าที่นะอันนี้ต้องฝากนะครับ ฝากพี่น้องประชาชนที่ อาจจะไม่เข้าใจนะครับโอ้ไปทำไมให้เขาทำงานกันไปใช่ไหม พวกเราก็ไม่ไปหยุดเขาอยู่แล้วนะเราก็ยืนอยู่ไกลๆ
ใช่ให้เขาให้เขาทำหน้าที่ครับให้เขาทำหน้าที่ทำงานไป
อืม
เราไม่ไปยุ่งกับเขาอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าเขามาทำงานอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับใช่
คงจะไม่ออกมายืนเล่นหรอกมั้ง
<laughs>
สภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับตกกันแทบทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้นะครับดูนะครับบรรยากาศนะครับแถวย่าน ถนนเอกชัยนะครับย่านพระรามสองนะครับก็ประมาณนี้นะครับฝนฟ้าเหมือนมืดๆมาแล้ว อ่ะ นี่ แยกวัดสิงห์นะครับไม่ใช่แยกวัดใจนะครับ อ่าใคร ที่ผ่านมาในแยกนี้นะครับก็ระมัดระวังนะครับมีน้ำใจต่อกันนะครับ อ่า โอ้ บ่หมานจะสวากันเด้อบ่หมานจะสวากันเด้อ <laughs> อืม ใครไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับอย่าไปเวลาเจ้าหน้าที่ไปออกใบสั่งนะครับอย่าไปว่าเจ้าหน้าที่นะเพราะว่า
ครับ ทำผิดต้องยอมรับผิดครับ
ทำผิด ก็ต้องยอมรับผิดอย่างที่พี่ ธนลักษณ์ว่านะครับ ผมว่าอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ พี่น้องประชาชนที่ดูผมกับพี่ธนารักษ์นะครับและคณะนักรบด่านเถื่อนเรานะครับบ่อยๆเขาจะมีภูมิคุ้มกันนะครับและก็ฟังที่เราประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยนะครับไม่ว่าจะ เรื่องการต่อพรบต่อภาษีเขาจะไม่ค่อยขาดกันนะครับและเรื่องหมวกกันน็อกเวลาขับรถ มอไซค์นะครับก็ก็สวมกันทุกคนนะครับเพราะว่าพวกผมจะพยายามนะครับที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่ชมผมป้อมประนอมและนักรบด่านเถื่อนทุกๆท่านนะครับเวลาลง ดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆครั้งนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจ เนาะ <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับมันเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อาจจะไม่หมานนะครับเราก็มา ให้พี่น้องประชาชนนะครับแฟนเพจอิ่มใจที่ได้สู้และเพจ เกรียงไกรไทยอ่อนนะครับนักรบด่านเถื่อนเราได้ชมกันพอประมาณนี้นะครับใครที่ผ่านมาก็ ต้องสวมหมวกนะอันนี้เตือนเตือนไว้นะครับ เก็บเก็บตังไว้กินข้าวดีกว่าใช่ไหมพี่ธนารักษ์
ใช่ครับใช่ครับ
เอออย่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกัน
สี่ สี่ร้อยห้าร้อยไม่ไหวนะครับ
เอาอย่างนี้ถ้า ถ้าไม่ค่อยชอบตำรวจคุณทำง่ายๆนะครับไม่ต้องไปตบไปตีเขาไม่ต้องไปกระทืบเขานะครับตำรวจง่ายๆถ้าเกลียดตำรวจ
ใช่ครับ
คุณแค่สวมหมวกกันน็อก แค่ต่อภาษี เกลียดตำรวจที่ไม่ดีนะ
แผ่นป้ายทะเบียนสำคัญแผ่นป้ายทะเบียนต้องติดด้วยนะครับแผ่นป้ายทะเบียนครับ
<laughs> ใช่ แผ่นป้ายทะเบียนหนึ่งอ่าคุณต้องติด อ่าบาง ถ้าพี่น้องประชาชนเกลียดตำรวจที่ไม่ดีนะครับตำรวจดีก็ท่านไม่เกลียดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะ ทำแค่นี้ เขาก็ อดอยากปากแห้งแล้วใช่ไหม
ใช่
ทำแค่นี้เขาอดอยากปากแห้งแล้ว แค่คุณสวมหมวกกันน็อก ติดแผ่นป้ายทะเบียนต่อภาษี รับรองครับ เขาไม่เรียกคุณแน่นอนนะครับ
เขาไม่เรียกแน่ๆ
เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้ตั้งด่านแต่ถ้าคุณไม่สวมหมวกกันน็อกเขามองเห็นนะครับว่าเขาเรียกว่าความผิดซึ่งหน้า
เห็นเลยครับ ใช่ครับ
ความผิดซึ่งหน้าเขาสามารถจับได้นะครับจราจรไม่ว่าเขาจะขับรถไปดีๆเขาจับก็ได้อันนี้
จับได้
ไปว่าเขาไม่ได้นะเพราะว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของเขา อ่าเขาเขาอยากจะใช้ดุลพินิจก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ดุลดุลพินิจเนี่ยคุณเคยเห็นไหม <laughs> ใช่ไหมครับท่านผู้ชมคุณเคยได้รับไหม
ผมผมผมอยากไม่ให้มีครับดุลพินิจยกเลิกได้ไหมครับดุลพินิจเนี่ยครับ
ฮะ เอาแบบเต็มๆเลยเหรออย่างนี้เหรอ
ครับ ไม่มีได้ไหมครับดุลพินิจเนี่ย ผิดก็ว่าผิดเลยครับ
ดู ดูแล้วดูแล้วดูแล้วเขาเขาไม่ค่อยจะหมานเท่าไหร่นะดูดูแล้วนะไม่ไม่โบกรถเลยนะ
ไม่หมานไม่หมาน ถ้าป้อมประยืนอยู่ตรงยืนอยู่ตรงนี้ไม่หมานนะครับ
เออ โอ้แบบนึงไม่รู้จะสงสารหรือยังไงนะพี่นะ
ครับ
เราก็ก็ต้องไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาทำงานดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ให้เขาทำงานดีกว่าเดี๋ยว อ่าอ่าเดี๋ยว เห็นไหม ประชาชนที่เขา เห็นไหมเขาเขามีเห็นไหมมีไม่รู้ว่า พี่น้องประชาชนสงสัยโดนใบสั่งแน่นอนนะครับที่ที่ผ่านมาตรงนี้ นะ เห็นไหมไปไปเสียไปเสียไปไปเสียไปเสียนี้แล้ว
ไปเสีย
ก็ได้รถมาแล้วเห็นไหมรถคันนั้นไม่ไม่สวมนะครับ
โซโซนิกสีน้ำเงินเนี่ยนะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหมวกกันน็อกไม่ใส่นะครับ
อ่า
ทำไมยังให้ขับ
น่าน่า น่าน่าจะเสียแล้วพี่
ก็ ทำไมยังขับไปได้นะครับ
อ่ายัง
ขับ
ยังขับรถ
ขับไปก็ผิดอีกนะครับขับไปก็ผิดอีกนะครับ
ยังยังขับใช่ คือคือจ่ายตังค์แล้วมันมันปลอดภัยคือคือทำไมมันง่ายแบบนี้ผมงงเหมือนกันนะ
ใช่ครับ มัน
ฮะ
มันไม่น่าจะใช่อะคนก็เอาหมวกกันน็อกมาก่อนนะครับ
ถ้าถ้าเราเป็นตำรวจเราเราทำยังไงอ่าถ้าสมมติว่าพี่เป็นตำรวจเป็นตำรวจ พี่พี่ทำยังไงอ่ะ
ก็ต้องให้เขาไปหาหมวกกันน็อกมานะครับ
สมก็ อ่า ไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้
ครับไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้เอาหมวกกันน็อกมาใส่
เออขอให้เพราะว่าใช้ดุลพินิจได้ไงใช่ไหม
เอาเอาเอกสารการครอบครองรถมาให้เจ้าที่เขาดูนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสังเกตผมนี่นี่เราสังเกตการนะครับเมื่อกี้นี้ที่น้องเขาโดนนะครับเขาโดนมาปุ๊บเห็นไหมพอพอพอเขาไม่รู้ว่าเขาไปเสียหรือเปล่านะครับพอเดินออกจากโรงพักมาปุ๊บใช่ไหม
ครับ
เขาไปเขาไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมตำรวจก็ก็ไปแล้วเห็นไหมนายนายเนี่ยเห็นไหม นะนายนายนี่เขาไปแล้วเพราะว่าน้องเนี่ยมันสองคนเนี่ยมันออกมาแล้วไง มันออกมาแล้วปุ๊บเห็นไหมไปแล้วเห็นไหมเหลือคนหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนะ นี่ ไม่รู้ว่าประชาชนเขารู้หรือเปล่าว่าใบสั่งเนี่ยมันใช้ได้ยังไงนะครับข้อที่จริงเราก็ไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยน้องเขา เห็นถือกระดาษขาวๆมาแล้วก็โชว์ให้ตำรวจดูปุ๊บ
ครับ
ก็ออกไปได้
ไปได้
ตำรวจเห็นปุ๊บเนี่ยก็ออกไปได้นะครับนี่ มันเป็นแบบนี้กันนะครับ อีกหน่อยเดี๋ยวก็ เป็นเวลาเร่งด่วนแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็มา อำนวยความสะดวกอยู่ตรงนี้ นะอันนี้อำนวยความสะดวกเหมือนกันนะครับแต่อาจจะบอกว่า ให้พี่น้อง <laughs> ไปเสียค่าปรับหรือยังไง <laughs> นะ อำนวยความสะดวกเหมือนกันนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมป้อมรอมกับพี่ธนรักษ์ทองสุขผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆนะครับ เด็ดๆเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมป้อมรอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย